คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถ ที่เป็นเชิง MPV รถตู้รถแวนสำหรับครอบครัวนะครับ เพื่อใช้ บรรทุกคนหรือ ใช้ติดต่อธุรกิจท่องเที่ยว camper van คันนี้เป็น อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเราก็ดูจากรูปร่างจากรูปภาพภายนอก นะครับภายในนะครับแล้วก็ ท่านคิดว่าเหมาะสมกับ ไลฟ์สไตล์กับ ความต้องการของท่านคันนี้นี่ น่าสนใจคันหนึ่งนะครับลองศึกษาดูรายละเอียดดีๆนะครับมีรายละเอียดของผู้ขาย โดยตรงให้ซึ่งจะติดต่อได้เลยนะครับสนใจก็ติดต่อกันดูครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถ ที่เป็นเชิง MPV รถตู้รถแวนสำหรับครอบครัวนะครับ เพื่อใช้ บรรทุกคนหรือ ใช้ติดต่อธุรกิจท่องเที่ยว camper van คันนี้เป็น อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเราก็ดูจากรูปร่างจากรูปภาพภายนอก นะครับภายในนะครับแล้วก็ ท่านคิดว่าเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์กับความต้องการของท่านคันนี้นี่ น่าสนใจคันหนึ่งนะครับลองศึกษาดูรายละเอียดดีๆ